ขอต้อนรับเข้าสู่ Seven Heaven ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ช่วงเทศกาลส่งมอบความสุข
ค่ะ ความสุข
ปีเก่าสู่ปีใหม่
ถูกต้องค่ะ
จาก ที ซี หนูจ๋าที่จะมอบการเดินทางเป็นของขวัญส่งท้ายปีให้กับคุณผู้ชม Seven Heaven ของเราครับ
ใช่แล้วค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเรายังเหลือ City Light ทางภาคกลางค่ะแหมจะให้พูดนะไปมาตั้งหลายที่แล้วจริงๆมันสวยทุกที่แหละค่ะเพราะว่าเราเป็น Seven Heaven แต่ว่าขอยกมาที่หนึ่งแล้วกันค่ะ The Muse Bangkok ค่ะ
แรงบันดาลใจแห่งศิลปะและดนตรีที่นางฟ้ามิวส์แห่งนี้มอบให้บนถนนหลังสวน
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เหตุผลใดถึงเลือกที่นี่ให้กับคุณผู้ชมของเราครับ
ก็ด้วยความที่อยู่ใจกลางเมืองใช่ไหมคะวิวที่แบบว่าคือจำได้ว่าตอนที่ไปยืนอยู่ตอน take วิวอะค่ะมันเหมือนต่างประเทศเลยค่ะพี่ก้องก็เลยแบบเฮ้ยนี่เหรอกรุงเทพนี่เหรอนึกว่าตัวเองไปอยู่ทางด้านยุโรปหรือแบบทางโน้นนะคะ
ใช่ เพราะว่าถนนหลังสวนเนี่ยเป็นถนนที่มีเสน่ห์มากๆและพอขึ้นไปยืนอยู่บนห้องที่เป็นชื่อของสวรรค์ต่างๆของ The Muse เนี่ยรู้สึกว่าเราอยู่ท่ามกลางสวรรค์ของตึกบนหลังสวน
ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ในประเทศไทยของเรา
ใช่ค่ะแม้แต่จะออกมาทางตรงสระว่ายน้ำเองวิวแบบเหมือนกับว่าทุกมุมเขาได้ดีไซน์มาแล้วว่านี่แหละคือสวรรค์ของมิวค่ะ
ครับ และที่ผมชอบที่นี่แล้วรักที่นี่ก็อาจเป็นเพราะคุณหนึ่งด้วยที่เธอออกมาต้อนรับแล้วก็ดูแลเรา Seven Heaven อย่างพิเศษที่สุด
ใช่ค่ะ น่ารักมากใช่
การพูดจาสิ่งที่ออกมาจากตัวคุณหนึ่งเนี่ยสะท้อนความเป็นมิวส์อย่างที่สุดเลยครับ
ใช่คุณหนึ่งคะ
ค่ะ
มุมนี้สวยมากๆเลยค่ะเหมือนแบบเราอยู่ต่างประเทศเลยค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ อันนี้คือหลังสวนนะคะ หลังสวนเนี่ยเป็น business district หรือเป็นย่านของนักธุรกิจ แล้วก็คนที่เป็น residential area หรือที่พักของคนที่มีไลฟ์สไตล์เก๋ๆ แล้วเขาจะชอบย่านหลังสวน เพราะว่าย่านหลังสวนเนี่ยจะมีแต่คอนโดที่หรูๆ มีการมีสไตล์มีการตกแต่งอะนะคะ แล้วก็ย่านนี้เนี่ยจะเงียบ แล้วก็ไม่พลุกพล่าน เหมาะกับคนที่ต้องการความสงบ
เลยเป็นที่ที่มิวส์เลือกที่จะมาตั้งอยู่ที่นี่
ค่ะ เพราะว่ามิวส์เนี่ยอย่างอย่างที่หนึ่งเรียนไปต้องเป็นแขกที่ชอบอะไรที่สงบเงียบนิดนึงนะคะแต่ในระหว่างเดียวกันก็มีสไตล์
ครับ
แล้วก็ ใกล้กับย่านท่องเที่ยวหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าเราต้องการความอำนวยความสะดวกให้แขกนะคะ ก็วิวของตรงนี้เนี่ยนี่เป็นระเบียงของห้องนิมมานนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยระเบียงนี่เท่าที่เห็นนี่คือใหญ่ใหญ่มากนะ แล้วมันเห็นวิวของหลังสวนเลย แล้วก็อันนี้เป็นจุดขายของห้องนิมมานเลย นี่คือเอกลักษณ์ของเขาว่าเนี่ยระเบียงใหญ่นะคะ เหมาะกับแขกที่ต้องการห้องที่เออใหญ่หน่อย แล้วต้องการวิวสวย ๆ ก็จะพักห้องนิมมานเนี่ยค่ะ
ครับ
นี่เป็นห้องรับแขกนะโทนสีนี่แบบว่าบรรยากาศเหมือนคอนโดเหมือนอยู่บ้านนะคะ
ใช่ค่ะดูสบายน่ารักมาก
ค่ะ แล้วก็มีแบบว่าครบครันค่ะ ไม่ว่าจะโต๊ะทำงานทีวีจอแบนเครื่องใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โทนสีเนี่ยจะให้ความอบอุ่นนะ เราจะเน้นในเรื่องของสีน้ำตาล หรือว่าพื้นหินอ่อนเงี้ยเป็นไงคะคุณก้องนี่ดูสิตดูเพล็กซ์ค่ะ อันนี้มีสองชั้นใช่
ดุสิตดูเพล็กซ์ สอง คุณหนูจ๋าครับ
ค่ะ
สวรรค์กลางหลังสวนกับ The Muse Bangkok เป็นไงครับ
ค่ะ โอ้โหเหมือนเป็นนางฟ้าอยู่กลางใจกลางเมืองอะค่ะ
ครับ
มันน่ารักมากๆมันสวยมากๆเป็น city life ที่อ่านึกว่าตัวเองแบบเฮ้ยฉันอยู่ยุโรปอย่างนี้อันนี้ชอบจริงๆค่ะ
ครับ แล้วถ้าต้องเลือกเครื่องดื่มให้เป็นของขวัญให้กับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
คุณหนูจ๋าเลือกที่ไหนครับ
แหมพี่ก้องคะเราก็ดื่มค็อกเทลมาตั้งหลายชนิดนะคะ
ครับ
เอะอะก็อ่ะชน
ชนแก้ว ชนแก้ว
<laughs> ชนแก้วแต่มีที่หนึ่งค่ะประทับใจมากๆค่ะเป็นค็อกเทลเป็นเครื่องดื่มที่เรียกว่า double the big size แบบโอ้โหสุดยอดคือแก้วแค่ขนาดแก้วของเขาอะค่ะก็ใหญ่กว่าหน้าพี่ก้องแล้วล่ะค่ะปกติเวลาเราดื่มใช่ไหมคะเราจะต้องถือเครื่องดื่มแบบสวยๆเก๋ๆหรือแบบหล่อๆมือเดียว
ครับ
อันนี้ไม่ค่ะเราถืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมที่นั่นก็คือฮิลตันพัทยาค่ะเป็นไงคะ
ครับ
ดื่มด่ำรสชาติไหมไทยกับริมสระน้ำและแสงพระอาทิตย์ตกดินจากทะเล
ครับ จะไม่ธรรมดาขนาดไหน เชิญคุณผู้ชมไปพบเลยครับ
ไปเลยค่ะ
แต่ว่าอีกอันหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าใครที่มาโรงแรมฮิลตันพัทยาถ้าเกิดไม่ได้ try ตัวนี้เนี่ยถือว่ายังมาไม่ถึงเช่นกัน เพราะว่ามันเป็น the biggest Mai Tai in town คือเป็นไหมไทยแก้วที่ใหญ่ที่สุดในเมืองพัทยาแห่งนี้ครับ
ครับ
ไม่หมดแค่นั้นเรานำเสนอพัทยา pineapple ก็คือสับปะรดที่ที่เป็นดั้งเดิมของที่นี่นะครับ เอามา decorate มันแบบ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นของขวัญที่หนูสาตั้งใจมอบให้กับคุณผู้ชมใน Seven Heaven ค่ะ
ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมนะครับสำหรับการติดตามในตลอดปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
ขอมอบทั้งหมดนี้นะครับเพื่อเป็นความสุขเล็กๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับคุณผู้ชมครับและสำหรับปีหน้าครับสองห้าห้า
ค่ะ ค่ะ โอเค
ผมและหนูจ๋าและ Seven Heaven จะตั้งใจ
อือฮึ ค่ะ
ค้นหาสวรรค์ที่อยู่ในโลกใบนี้ให้กับคุณผู้ชมต่อไปครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับปีใหม่ปีนี้ก็มีความสุขมากๆนะคะรักษาสุขภาพแล้วก็ขอให้ทั้งสุขกายและสุขใจไปตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ